พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวง พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป ด้วยความเคารพยิ่ง ขอแสดงความนับถือเพื่อสหธรรมิกทุกรูป เจริญพร สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน เกล้ากระผมพระมหาเอกชัย ภทฺรธมฺโม ในนามตัวแทนของพระภิกษุสามเณรผู้สอนได้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอคณะสงฆ์ภาคเจ็ด รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ได้เมตตา มาร่วมมุทิตาจิต และให้กำลังใจ แก่พระภิกษุสามเณรผู้สอนได้ทุกรูป ซึ่งความสำเร็จ ที่ทำให้ในปีนี้ คณะสงฆ์บาลีภาคเจ็ด มีผู้สอนได้เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รูปคน ก็ด้วยได้รับ ความเมตตา และความอนุเคราะห์จาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ที่ได้ สละปัจจัยส่วนตัว ค่านิตยภัตพระสังฆาธิกา มาใช้ในการอบรมบาลีก่อสอบสนามหลวงของคณะสงฆ์ภาคเจ็ด ก็ด้วย ความเสียสละของพระเดชพระคุณ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระในครั้งนี้ จึงส่งผลให้การอบรมบาลีคณะสงฆ์ภาคเจ็ด ยังมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ และ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ด้วยเสียงกล้าว ไว้ณที่นี้ กับผมเองนั้น ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาศึกษาภาษาบาลี ก็ได้อาศัยความอนุเคราะห์ความเมตตาของพระเดชพระคุณ พระวชิรกิจโสพล หรือที่รู้จักกันในนามพระอาจารย์วิชาญ ท่านเป็นผู้ที่ ได้เมตตาไปสร้างวัด ที่หมู่บ้านของกระผมก็คือ บ้านแม่โขงอำเภออมก๋อย จนทำให้กระผมนั้นได้มีโอกาส ได้เข้ามาศึกษาภาษาบาลี ซึ่งท่านก็ ได้มีเมตตาแนะนำเลี้ยงดูคอยสั่งสอนกับผมมาตลอด ทั้งยังประคับประคองกับผมจึงทำให้กับผมนั้น ผ่านพ้นวิกฤตชีวิต ในทุกวันนี้มาได้จงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ตลอดระยะเวลาในการศึกษานั้น ก็มีท่านที่ คอยสนับสนุน อยู่ตลอดเวลาดังนั้น ท่านถือว่าเป็นผู้ที่ เป็นบุคคลสำคัญแล้วก็เป็นผู้ เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของกระผมทั้งหมด ในตลอดระยะเวลาที่ ได้ศึกษาภาษาบาลีนั้น ก็ได้ พบเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมาย ในความยากในการศึกษา ซึ่งต้องอาศัย กำลังใจอย่างยิ่งยวดในการผ่านพ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ก็ด้วยเล็งเห็นความสำคัญ ประโยชน์ ของการศึกษาภาษาบาลี ที่ซึ่ง ซึ่งเป็นภาษา บาลีเป็นภาษาที่เป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา ชาวโลกได้ และ เป็นภาษาที่จะดำรงคงไว้ ให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้ตราบนานเท่านาน กระผม จึงขอถวายกำลังใจให้แก่ผู้ที่กำลังศึกษาภาษาบาลีอยู่ ขอให้พยายาม จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า วายะเมเถวะ ปุริโส ยาวะอัฏฐสนิปัฏฐา เกิดเป็นคน ต้องพยายามเรื่อยไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ เราได้ทุ่มเทไปนั้น มันคุ้มแสนคุ้มกว่ากับความพยายามที่เราได้ พยายามลงไป ทั้งหมดทั้งมวลของความสำเร็จที่ได้กล่าวมานั้น บุคคลท่านหนึ่ง ที่กับผมจะไม่กล่าวถึง เลยไม่ได้เลยก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอก ผู้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสานวิชาความรู้ภาษาบาลีให้แก่ตัวกระผม อีกทั้ง ท่านอยากให้ที่พักที่อยู่อาศัย แก่กระผม ในการเรียนบาลีชั้นประโยคปฐ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กระผมขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อไว้ณที่แห่งนี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ กับผมก็ต้องขอ กราบพระคุณ ในความเมตตาของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ ที่ได้เมตตา มาร่วมงานในครั้งนี้ หาก ผิดสิ่งหนึ่งประการใดผิดพลาดไป บกพร่องไปกับผมในนามตัวแทนของพระภิกษุสามเณรวัดบ้านขุน ก็ต้อง กราบขออภัยพระเดชพระคุณ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ไว้ณโอกาสนี้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ จะได้เมตตา และ ชี้นำ เพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขต่อไป และขออนุโมทนาบุญกับ กัลยาณมิตร ไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตร สาวนีหิรัยสิริ และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยทั้งปวง ให้สุขทั้งกายทั้งใจ เจริญไปด้วย มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทุกภพทุกชาติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอสิ่งนั้น จงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการจนทุกท่านทุกประการเทอญ